พี่ครับเล่น VSS ของแต่งทองให้ดูหน่อยครับ พี่พศฮะลองเล่น VSS นิกิตามาโลโมโคไคลอสของแต่งทองหน่อย พี่ครับเล่นปืน VSS ให้ดูหน่อยไม่เห็นพี่เล่นนานแล้วครับ
Okay.
อ่ะได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งปืนที่มีคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับ และผมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้จับเลยนะ เอาจริง และคอมเมนต์สุดท้ายนี่หลวงพี่ใช่ไหม หลวงพี่ขอปืนมาแบบนี้ต้องจัดให้นะฮะ <laughs> เรามาดู combo กันก่อนเลยนะ อาจจะไม่เหมือนกับที่ขอมา 100% นะครับ ผมพยายามปรับให้มันเข้ากับ VSS มากที่สุดนะฮะ คือผมจะใช้ไอริสใส่แทนโมโคนะครับ เพราะว่า VSS มันเป็นปืนที่เจาะ ice wall ไม่ดี ก็เลยต้องมี skill ยิงทะลุเอาไว้ทำ damage นะฮะ และทีนี้พอศัตรูโดนไอริส mark หัวเนี่ย เขาก็จะโดนมาโลยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ ลอล่าก็เอาไว้เพิ่มความนิ่งให้ปืน ไคลอสก็เพิ่มเจาะเกราะนั่นเองฮะ ส่วนคู่หูใส่เป็นนาคน้อยเอาไว้ช่วยเติม EP ให้กับไคลอสนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้ skin ปืนไม่ได้ขอมาใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดให้ ผมจะใช้เป็น skin ปืนที่ใช้บ่อยที่สุดละกันก็คือเจ้า VSS อันนี้เลยนะครับ บวกลั่น2ระยะ 1 ก็เป็น skin ทั่วไปนะฮะที่มีลั่น2คือปัจจุบันเนี้ย ยังไม่มี skin ลั่น2ที่เป็นระดับตำนานออกมาให้เราได้ใช้งานกันเลยนะครับ แปลกมากทั้งที่ปืนนี้ก็อยู่คู่กับ freefire มาตั้งหลายปี GM ไม่ใส่ skin โหดๆมาให้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ VSS ของแต่งทองตามคำขอเอาไปใช้งานจริง มันจะโหดขึ้นหรือเปล่า พร้อมแล้วก็ ไปชมกันเลยครับ ครั้งล่าสุดที่เล่น VSS ไปน่าจะเป็นปีที่แล้วตอนที่มันมาในตู้โกนะครับ ตอนนั้นก็สุ่มแล้วก็เอามารีวิว และหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ได้จับอีกเลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มาวันนี้เดี๋ยวมาเล่นให้หนำใจเลยนะครับ เราไปที่หอดมกาวก่อนเลย มาลงวงฟ้าเนี่ยแหละ มีทุกปืนที่ต้องการแน่นอนนะครับ VSS ต้นเกมมันต้องอาศัยเวลาฟาร์มนิดนึง ช่วงนี้ก็ของใหม่ที่น่าสนใจยังไม่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีหัวข้ออะไรหรือว่าอยากดู skin ปืนอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะฮะ แต่ว่าคอมเมนต์ให้มันดูแบบน่าสนใจนิดนึงนะครับ อันไหนที่แบบอ่านแล้วมันน่าจะหยิบมาทำคลิปได้เนี่ย ผมก็จะเอามาเล่นให้ดูนะฮะ ชีวิตกำลังขาดคอนเทนต์ตอนนี้
Okay.
ว่าแต่ VSS ผม อยู่ไหนครับเนี่ย สงสัยเราจะต้องวิ่งให้ทั่ววงฟ้าเลยใช่ไหมกว่าจะเจอ คือถ้าเรายิ่งบ่นนี่มันจะไม่เจอนะครับ เราต้องแบบว่าไม่บ่น เราต้องพูดว่าเฮ้ยวันนี้อยากเล่น AK จังเลย AK มาหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วมันจะเจอ VSS จริงป่ะไม่รู้แต่สูตรนี้ใช้ได้ตลอดนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้ลองใช้ดูนะ อยากเล่น AK จังเลย AK อยู่ไหนครับเนี่ย วิ่งหามา8บ้านแล้วก็ยังไม่เจอเลย นี่ขนาดพูดถึง AK มันก็ยังไม่มานะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงสกาต่อ สกาอยู่ไหนครับเนี่ย วันนี้ผมอยากเล่นจังเลย อุ้ยนี่ไงเจอเลย พูดถึง AK อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องพูด AK แล้วไปสกาถึงจะเจอ VSS เขาเรียกว่าสเต็ปล้อหลอกระบบ จริงปะเนี่ย เอาล่ะ ได้ปืนแล้วเราก็มาซื้อของแต่งกันนะครับ เซ็ตของแต่งทองก็ซื้อชิปอัปเกรดไปด้วย แล้วก็ด้ามจับกับพานท้ายนะฮะ แล้วก็แม็ก ซื้อไปก่อนใส่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย ปืนที่มันเป็น SMG มันจะใส่พานท้ายไม่ได้ นี่ไงจริงด้วย ใส่พานท้ายไม่ได้นะครับ พานท้ายทอง ใครบอกใส่ได้ก็ไปใส่มาให้ดูหน่อยละกัน นี่นะครับ อันที่ใส่ได้ก็จะมีด้ามจับทอง แม็กทอง ส่วนพานท้ายต้องเป็นของเดิมพานท้าย 3 ซึ่งลดแรงดีดได้อย่างเดียวนะ ไม่เพิ่มลั่น แล้วก็มีชิปอัปเกรดที่ทำให้เวลายิงเลือดศัตรูจะไหลนะครับ ส่วนนี้ก็คือ skin VSS ของเราในวันนี้นะฮะ ไม่เห็นปืนเลยเห็นแต่หมัด เอาละตอนนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปออกตามหาคนยิงกัน จัดซัก 20 คนวันนี้ เฮ้ย เสียง ไปก่อนได้เปรียบ ไปหนึ่งน้อง มากับเพื่อนด้วย ไปสองน้อง สุกี้ราดหน้า ราดหน้านี่เส้นอะไร เส้นเล็กเส้นใหญ่ หรือว่าเส้นหมี่กรอบ พูดแล้วหิวเลยหมี่กรอบราดหน้า ไม่ได้กินนานแล้วด้วย งงอยู่มาได้ไงก่อน เดี๋ยว ซื้อของแป๊บ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
อยากได้เงินซื้อไอเทม เอาหัวแตก ตรงติง ตรงติงแอบไปชุบเพื่อนปะเนี่ยเมื่อกี้ เพราะว่าเขามา3คน ตรงติงแค่ล้ม แปลว่ายังไม่สูญพันธุ์ เพื่อนเขายังอยู่ เดี๋ยวคงฟื้นขึ้นมาใหม่ ไปกันดีกว่านะครับ ถ้าอยู่ต่อเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นนอนดูดาว เฝ้าอยู่ที่หอดมกาว อะไรอ่ะ เฮ้ย ลงมาใหม่เด็กแว้น เอาล่วง เปิดหรอ เปิดทีหลังก็ได้เปรียบ เอาดิ ขออนุญาตเปิดไอริสซ้ำนะครับ สองคนนี้แก๊งไหนก่อน ทำไมเขามาอยู่ปีกนี้กันหมดเลย ผมอุตส่าห์ลงวงฟ้าไกลๆแล้ว พวกพี่ยังตามกันมาอีกเหรอ เฮ้ย เอาดิลิง ลิงแพ้ VSS นะบอกเลยสุกี้ราดหน้า เจอกันอีกแล้วเหรอ ว่าไงวัยรุ่น อู้ยิงเจ็บนะเนี่ยคนนี้ น้องเขาไม่หลบเลยเว้ย ใจคอจะแลกกันเลยใช่ปะมาเด้กลางโล่รอเผาทิ้งให้ด้วย มาเด้ตรงติง ตรงติงหมดตี้รอบนี้ลาก่อยเจอกันชาติหน้า
Sabe que eu gosto de dotado, tado, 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 tado.
คือจริงๆ combo ที่เล่นคู่กับ VSS ได้เนี่ยก็มีหลายแบบนะครับแต่วันนี้ผมเล่นเป็นแบบที่เป็นสายสมดุลละกันคือใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับผมมองว่า VSS เนี่ยปัญหาหลักคือเรายิงเจาะทะลุ ice wall ไม่ได้ก็เลยเลือกใส่เป็นไอริสดีกว่ามันจะได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ไง
Okay.
แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเจาะ ice wall เนี่ยจะเอา ไอริสออกแล้วใส่เป็นโมโคก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีลูน่าเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งลั่นขึ้นนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าลอล่ากับลูน่าเนี่ยไอลอล่าสำคัญกว่า VSS มากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างดีดมันจะได้ยิงนิ่งเข้าเป้ามากกว่าเดิมไง เมื่อกี้ทางซ้ายสแกนเจอคนหนึ่ง หุ้ยล่วง ทำเป็นเล่นไป สับล่วงเหมือนกันนะถ้าโดนเต็มๆเนี่ย นี่ขนาดไม่มีคอมโบลั่นนะฮะ เฮ้ยข้างหน้ามี ice wall มี ice wall ก็แปลว่าเขาต้องบวกกันอยู่หน้าบังเกอร์ เล่น VSS ปืนตอดมันต้องรักษาระยะให้อยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงศัตรูถึงจะล่วง และใครเขาวิ่งขึ้นเขา คนเดียวป้าน้อง ล่วง <laughs> เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ ยิงไก่ยิงแรงนะครับ ไอวอลอย่างนี้เปิดไอริสสับยิงดิครับ และใครมาอีกหนึ่ง เนี่ยแหละ ฟาร์มโหดของไอริสเป็นไงน้องคาที่ เอาล่วง หมดตี้เลยน้องแบมแบม ตี้เดียวกับไอ้แก๊งบีมาเมื่อกี้ป่ะ ไม่แน่ใจคนกระจายเหลือเกินวันนี้ แล้ววิ่งมาอย่างนี้ เอาใช่ปะ เลือดไหลนะบอกเลย อ่ะยังไง เผาแถมให้ด้วย วิ่งมาทำไมน้อง จะมาช้าต่อ คาที่ เด็กชายคามีน คามีนเป็นยังไง คล้ายๆคามุยหรือเปล่า และใครเข้ามาวิ่งยิ้มอยู่ริมเนิน ไปไหนอะน้อง วิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งหันมา หันมาเดี๋ยวพี่โดนสับล่วง ขอเข้าวงก่อน เดี๋ยวค่อยบู๊กัน มา พร้อมแล้ว เมื่อกี้อยู่ไหน วิ่งไปทางไหน น้องอะเม ชื่อน่ารักจัง เอาไปหนึ่ง เอา ไปสอง และไปสาม มาดึงเพื่อนหรอ ไม่ให้ดึงนะจ๊ะ แก๊งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หันมาโดนสับล่วงเรียงตัวเลย แล้ววิ่งอย่างนี้ หมดตี้นะครับ โอ้โห เอาสุดจริงๆวันนี้ VSS เรา แม่ระยะยิงมันได้นะครับ มันอยู่ในมุมที่แบบไกลๆอ่ะ แล้วยิงฟรีไง ศัตรูเขาไม่ได้มองเห็นเราก่อน เราเปิดก่อน เราก็ยิงอัด damage ไปนะครับ กว่าเขาจะรู้ตัวเนี่ยก็เลือดไหลตาย ใช่ไหมน้อง เจ็บไปดิ เจ็บ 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 เจาะซ้ำให้ด้วย <laughs> เจ็บแบบกำลังพันยาอยู่ไง เลือดลด เปิดไอริสเจาะซ้ำเลยล่วง คอมโบนี่ผมบอกเลย เอาสุด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ขอพี่เฉิดฉายก่อน ใครก็เปิดผมมาเนี่ย พี่กำลังจะเอาสุดไม่เอาทรงไอ้น้อง เฮ้ย ไอตัวซ้ายก็ยิงจังเลย เฮ้ย เดี๋ยว ฝั่งนู้นเขาก็ใส่ไอริสมา จะมาเจาะผมซะแล้ว เหลือ4คน ปืนพกเหรอ สกิฟารี เฮ้ย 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 กี่คนเนี่ยเฮ้ย อุ้ย เอาไป2อุ้ย เกือบตาย อุ้ยตึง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  คนนี้ตึง คนสุดท้ายตัวแบกจะมาชาร์จ หนีดิครับ <laughs> หัวลั่นนะ เจ็บดิ เอาล่วง เลือดไหลแรงจัด ไม่ต้องคาน แล้ววิ่งมาอย่างนี้ แล้ววิ่งมาอย่างนี้ หัวกระพือดิครับ โอ้โห ยิงโคตรมัน คือแบบผมรอดมาได้ยังไงยังงงอยู่ ยิงมันจัดประหยัดจริง กี่แต้มครับเนี่ย 88 จัดไปเต็มสูบ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ VSS ของแต่งทองตามคำขอนะฮะ โดยรวมเนี่ยก็เป็นปืนที่ยังเล่นดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องพึ่งคอมโบนิดนึงนะฮะ ตัวที่ผมมองว่าขาดไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นไอริสนี่แหละ เพราะว่ามันช่วยทำให้เราจัดการศัตรูที่อยู่หลัง ice wall ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงที่สำคัญก็คือลอล่านะฮะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความนิ่งให้เรา ถ้าเกิดไม่ใส่มาเนี่ย VSS ยิงค่อนข้างจะดีด คุมปืนลำบากมากเลย เพราะฉะนั้นก็ลองดูละกัน แต่ถ้าเกิดใครมีคอมโบอะไรแจ๋วๆเนี่ย ที่คิดว่าดีกว่านี้ก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ อันไหนอ่านแล้วรู้สึกน่าสนใจเดี๋ยวหยิบมาเล่นให้ได้ดูกันแน่นอนนะครับ